เขาว่าฮาบีบมูฮัมหมัด ที่มาจากโมร็อกโกหรือมาจากเยเมนด้วย มาจากอาหรับเนาะ เป็นอิหม่ามมะฮดีจริงหรือ แปลกนะคำถามนี้นะ <laughs> เขาว่าฮาบิบมูฮัมหมัดเนี่ย ที่มาจากอาหรับมาจากโมร็อกโกหรือเยเมนนั้น เป็นอิหม่ามมะฮดีจริงหรือ พี่น้องครับ อิหม่ามมะฮดียังไม่ปรากฏตัว อาหรับทั้งหลายแหล่ ที่มานั้นไม่ใช่อิหม่ามมะฮดี ในกิตาบจะระบุ อิหม่ามมะฮดีนั้น ในสมัยที่แกโผล่นั้น สนามแม่เหล็กพระองค์อัลลอฮ์ทำลายสิ้นบนหน้าแผ่นดิน เครื่องบิน บินไม่ได้แล้วเป็นเศษเหล็ก อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ไม่สามารถจะใช้ได้แล้ว อิหม่ามมะฮดีเกิดในโผล่ในสมัยนั้น ไม่ใช่ในสมัยที่เขากำลังบินกลางอวกาศอย่างนี้ไม่ใช่ เลย ไอ้เขาว่านั้น อย่าไปเชื่อทันทีทันใด ผมก็เชื่อนะว่าเจ้าตัวนี้ คงไม่ประกาศตัวเองมามะฮดีหรอกครับ อาจจะเป็นบางคน ที่ คิดเองอะไรประมาณนี้ พี่น้องครับ เขาคนมีความรู้ คนอาเลมคนหนึ่ง เรายอมรับในความอาเลมของเขา เป็นตระกูลนบีหรือเปล่าล่ะที่มานั้น ไอ้นั้นเราก็ไม่กล้าฟันธง ว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะสิ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวโยงกับรุกลอิมาน ที่เกี่ยวโยงกับรุกลอิมาน ต้องศรัทธาว่านบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ไอ้นั่นรุกลอิมาน ถ้าไม่เชื่อไอ้นั่นกาเฟร แต่ถ้าเราไม่เชื่อคนคนหนึ่งนั้นตระกูลนบี หรือไปสถาปนาคนไม่ใช่ตระกูลนบีเป็นตระกูลนบีอิมานเสียไหมไม่ได้เสียเรื่องนั้น ถ้าเขาตระกูลนบีก็อัลฮัมดุลิลละห์ ถ้าเขาไม่ตระกูลนบี แค่เราเชื่อคนผิดมันไม่ได้ว่าเสียอิมานอะไรแต่ประการใด เหมือนเราหลงเชื่อ เอาโจรมาทำงานเป็นยามนั่นแหละ ถามว่าเสียอิหม่านไหมนั่นไม่ได้เสียไหม เราแค่หลงผิดเท่านั้น เข้าใจนะครับ ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ แต่เมื่อเราไม่รู้แน่ชัดว่าเขาเป็นยังไงตระกูลอะไรแบบไหนเราก็อย่าไปพูดถึงเขาในแง่เสียหายนะครับ ทำไมล่ะสมมุติเรานี่ตัวเรา คนที่ไม่ได้รู้ตระกูลเราเป็นยังไงพูดถึงความเสียหายกับตระกูลเราเรารู้สึกยังไง เรารู้สึกโกรธแน่นอน อะไรไม่รู้อิโนอิเนกับตระกูลเรามาวิจารณ์ได้ยังไง ฉันใดก็ฉันนั้น เราไม่รู้ตระกูลของเขาเป็นอย่างไรเราไปวิจารณ์เขาไม่ดีไม่ได้ แต่ถ้าเราได้ยินคำพูดที่ไม่ถูกต้อง ผิดหลักศาสนา เราเตือนคนอิสลามพี่น้องเราได้ อ๋อไม่ได้นะคนนั้นที่มานะมันแปลกนะ มันบอกละหมาดแน่ๆตอนนี้ถูก เวลามันเร็วถูกย่อให้เหลือ3 วักตูแล้ว ถ้าเราได้ยินแบบนั้นนี่ตัวอย่างนะครับสมมุตินะนั่นนะตัวเราจะวิจารณ์ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ยินคำพูดที่ผิดศาสนาผิดหลักศาสนาตระกูลเขาเราก็ไม่รู้เราจะไปวิจารณ์ไม่ดีนั่นฮารามนั่น เข้าใจนะครับ ส่วนว่าเขาเป็นอิหมัมมะฮดีหรือเปล่าที่ท่านถามนี่ไม่ใช่หรอกครับไม่ใช่ยังไม่ได้ถึงเวลาที่อิหมัมมะฮดีจะปรากฏตัวที่ เพราะวันที่ในปีที่อิหมัมมะฮดีปรากฏตัวพี่น้องจำให้ดีนะครับ ปีนั้น จะเกิดจันทคราสบกาโนบุเล จันทคราส ในวันที่1ของเดือนรอมฎอนนั่นพี่น้องจำนะครับ ซึ่งเป็นอาลามัต ที่รอซูลุลลอฮ์ฟันธง ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ให้นบีเราบอกแก่ มนุษย์โลก เพราะอิหม่ามมะฮดี มาจากนุเพียงแห่งเดียวคนที่ไม่ได้อยู่ประเทศอาหรับก็ไม่รู้อิโนอิเน เพราะตอนที่อิหม่ามมะฮดีปรากฏตัวโทรศัพท์มันใช้ไม่ได้แล้ว เลยพระองค์อัลลอฮ์ ได้ให้อาลามัต ของการออกอิหม่ามมะฮดีในปีนั้น วันที่1รอมฎอนจะเกิดจันทคราส และในปีเดียวกัน เดือนเดียวกันเดือนรอมฎอนเหมือนกัน15รอมฎอนจะเกิดสุริยคราส แสดงว่าปีนั้นอิหม่ามมะฮดีปรากฏตัว ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยในอดีตตั้งแต่พระองค์อัลลอฮ์สร้างโลกใบนี้ แต่จะเกิดในอนาคต เพราะรอซูลุลลอฮ์เป็นคนบอก เข้าใจนะครับ และก่อนที่อิหม่ามมะฮดีจะปรากฏตัว มนุษย์อยู่ในสภาพ สาหัสสากัน สาหัสสากัน ปัจจุบัน ฟิตนะห์เยอะ แต่ยังพอมีความสุขได้บ้าง อาหารการกินยังไม่ได้คับแค้น แต่ ก่อนที่อิหม่ามมะฮดีจะปรากฏตัวอาหารการกินจะคับแค้น พออิหม่ามมะฮดีปรากฏตัวเริ่มปกครองก็เริ่มดีขึ้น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  อยู่อย่างผาสุก7 ปีปีที่7ของการอยู่อย่างผาสุกนั่นแหละดัจญาลปรากฏตัว คือทุกอย่างรอซูลุลลอฮ์จะบอกให้กับเราแล้วแต่ละ step ของการเวลา ทีนี้ห่วงเวลาที่รอซูลุลลอฮ์บอกยังมาไม่ถึง ฉะนั้น ผมฟันธงกักล้านเปอร์เซ็นต์ คนที่ท่านถามว่านะที่มาจากอาหรับปัจจุบันเนี่ยเป็นอิหม่ามมะฮดีไหมไม่ใช่ แต่เป็นคนอาลิม คนหนึ่งและอีกสายอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ สายแบบเราท่านนี่แหละไม่ใช่ผิดแปลกอะไร <coughs> ผมเคยบอกกับท่านแล้วหลาย เดือนที่ผ่านมา อิหม่ามมะฮดีจะปรากฏตัวเดินเท้า มาจากโมร็อกโก จะมีคนนำหน้าเป็นแถวแถว ถือธง ซึ่งที่ธงนั้นจะเขียนว่า อิสมุลอาซอม ผมเคยอธิบายมาแล้วในเรื่องนี้ ตรงดิ่งไปมาดีนะ และก็เข้ามักกะ และเข้ามักกะ วันศุกร์อิหม่ามมะฮดี ถึงมัสยิดิลฮารอม เมื่อถึงเวลาโต๊ะคอเตบก็จะมาทำหน้าที่อ่านคุตบะห์ พอจะขึ้นบนมิมบัร เลือดกำเดาออก โต๊ะคอเตบก็ลงไปล้างเลือด เสร็จสาบล้างเช็ดเรียบร้อยแล้วจะขึ้นไปอ่านต่อเลือดกำเดาก็ไหลออกอีก เป็นเช่นนั้นถึง3 ครั้ง นั่นแหละเขาก็เลยดันแกอยู่ข้างหน้าเขาก็เลยดันแกขึ้นมา ทีนี้ ทุกคนก็เริ่มดูเอ้ย คุณลักษณะนี่คือคุณลักษณะอิหม่ามมะฮดีจะไม่เหมือนกับคนคุณลักษณะทั่วไป เสร็จจากการละหมาดวันศุกร์ อิหม่ามมะฮดีก็จะเดิน มาที่กะบะห์และจะยืนอยู่ระหว่าง ฮะญารุลอัสวัดกับมากอมนบีอิบราฮิมอยู่ระหว่างนั้น และจะมีผู้คนล้อมรอบเป็นจำนวนล้าน ไม่ใช่ระดับพันสองพันคนนะ ทุกคนก็พยายามโจทย์แกว่าท่านมาถึงแล้วอย่างที่พระองค์อัลลอฮ์ได้สัญญาอย่างที่นบีได้บอก โปรดให้ท่านนำพวกเราเป็นผู้นำพวกเราแกยังไม่รับนะ แกยังไม่รับนะครับ แต่ เมื่อหลายหลายครั้งของการขอร้องของประชาชน ของคนทั่วไปด้วยสาเหตุในยุคนั้น จะหาผู้นำที่เที่ยงธรรม หาผู้นำที่รอบรู้ หาผู้นำที่ มีคุณภาพ แทบจะหาไม่ได้ เลยทุกคน พยายามที่จะให้อิหม่ามมะฮดีนั้นนำพวกเขา จนอิหม่ามมะฮดีให้คนเหล่านั้น ทำสัตยาบันก่อน ว่าถ้าให้ฉันนำแล้วจะต้องเชื่อฟังต่ออัตต่อฉัน ถ้าไม่เช่นนั้นฉันก็ไม่อยากนำเหมือนกัน จนคนจำนวนเรือนล้านเหล่านั้นยอมรับให้สัตยาบันต่อแกประกาศตัวว่าแกนั่นแหละคืออิหม่ามมะฮดี เข้าใจนะครับ แม้กระทั่งพระราชาคอลิฟะห์ ที่ปกครองมักกะห์ในยุคนั้น สละบัลลังก์ให้อิหม่ามมะฮดีปกครองเลย ถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา แต่ว่าที่วักตูช่วงเวลาที่ จะเป็นเช่นนี้ที่รอซูลุลลอฮ์บอก ถึงหรือยังยังไม่ถึง ฉะนั้นเราอย่าเกินเหตุไปสถาปนาคนธรรมดาธรรมดาแค่หน้าตาดีว่าเป็นอิหม่ามมะฮดีไม่ใช่ อย่านะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเครื่องบินยังบินว่อนอยู่ รัสเซีย กับยูเครนกำลังดุมดามดุมดามกันอยู่นาโต้กำลังจะช่วยอยู่ดุมดามดุมดามนิวเคลียร์ก็มีอะไรก็ไม่ครบอยู่ ฉะนั้นยังไม่ถึงก่อนอิหม่ามมะฮดีไม่ปรากฏตัวก่อน